ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ผมก็จะมานั่งทำส่วนที่ผมต้องทำนะครับ ในการ จัดการ เรื่องของปกช่องนะครับ หลายๆส่วนใหม่ อ่า ก็เลยแวะมา <laughs> เปิดไลฟ์ทิ้งไว้เล่นๆนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยคง ไม่ได้อัดคลิปนะครับ วันนี้น่าจะไม่ได้เล่นเกม ต้องเคลียร์งานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เรามีงานเราต้องรีบจัดการให้ครบนะครับ เพื่อที่จะได้ ไม่ติดปัญหา เดี๋ยวใน ตอนที่ผมจะไปเล่นจะนู่นจะนี่เนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จเอานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ต้องนั่งเคลียร์ก่อน เพราะเมื่อวานนี้ก็ ติดทำปกกันดั้มเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เรียกว่าหนาแน่นมากๆเลย แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเปิดโชว์ให้ทุกท่านดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออภัยด้วยที่เราจะต้องอยู่กับภาพสุดแสนเท่ของอ่าการเปิด โอ พี ของช่องเราใหม่นะครับ อีก อันนี้ก็คือตอนนี้ผมก็จะจัดนะนั่งจัด เรื่องของการใช้ฟอนต์ของภาพหน้าปกนะครับ เดี๋ยวช่องของ ARMdotexe เนี่ยจะมีการเปลี่ยนละ คือหัวข้อแต่ละหัวข้อนะครับ จะมีฟอนต์เฉพาะของตัวเอง ถ้าเป็นของเก่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมในแนวไหนนะครับ ฟอนต์ของผมเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเสมอ อ่า ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ใช่แบบนั้นละ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการ เพิ่มเติม รูปแบบของฟอนต์ให้ดูง่ายขึ้นนะครับ อย่างสมมุติว่าเอ้ย คนชอบเกมแนวผีอะไรเงี้ย อ่า ฟอนต์ที่อยู่มุมขวาบนของผมที่เป็นคำว่า Horror เนี่ย มันก็จะเป็นแนวหนึ่ง เป็นสไตล์หนึ่งนะครับ ส่วน ฟอนต์ ของเกมนั้น เกมนี้แนวแอคชั่น แนวอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง อ่า ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน <laughs> สวัสดีนะครับน้องด้า แหม อุตส่าห์แวะมาดูนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาคุยกันไปเรื่อยๆในระหว่างที่พี่ทำงาน อ่า พี่ก็จะคอยอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะครับ ในจังหวะที่กำลังทำงานอยู่เป็นไง น้องด้าบอกโคตรเท่ โคตรไซไฟเท่มากเป็นไง พี่นั่งทุ่มเทหาวิธีทำอยู่นะ เพราะว่าแบบ ปีใหม่แล้วนะครับ จะให้เราใช้ภาพ โอ พี แบบเปิดเดิมๆเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ แล้ว ในฐานะที่เราเป็นถึงช่องเกมนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นนะ เราก็ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมทำเพิ่มเติมให้มันหล่อเหลาเท่ขึ้นซะหน่อย <laughs> อุอีด้วย ช่วงนี้ก็พยายาม ให้มันแบบว่า ลงตัวอยู่นะครับ หลายๆส่วน คือหลังจากที่ ได้รับ อุปกรณ์ที่อัปเดตขึ้นมานะครับ จากโลนิว จากโลนิวเดอะสองนะฮะ ก็ทำให้ผมเนี่ยต้องมานั่งเคลียร์ใหม่หมดเลยนะครับ คือทำ ทำทุกอย่างเนี่ยใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำปกคลิปใหม่นะครับ การทำ โอ พี ใหม่ การจัดสรรทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ โลโก้โลโก้อะไรคือแบบว่าจัดใหม่หมด อันนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งด้วย ยินดีด้วยนะครับ ที่น้องด้ามาเร็วมากๆ คือเป็นคนแรกเลยจริงๆ อันนี้ <laughs> มาเร็วจัด เรียกว่าสุดๆ เหมือนนั่งจ้องอยู่อ่ะ เหมือนนั่งจ้องอยู่แล้วก็แบบ อุ๊ย บังเอิญมาทันมาตรงเวลาพอดีนะ เก่งเกินครับ อันนี้เรียกเก่งเกินไปละ สู้ๆนะครับพี่ อ่า แน่นอนนะครับ <laughs> โอ เอ็ม จี เสียโลนิว เขาก็ อ่า เขาก็คือเรียกว่าเป็นการทุ่มเทนะครับ ทุ่ม ทุ่มเทอย่างหนักมากๆ คือเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต <laughs> ให้กับพี่ชายที่งบประมาณทางด้านการเงินเนี่ย ไม่สามารถที่จะเทียบกับน้องได้นะครับ เขาก็เลยยอมทุ่มเททำงานหนักเพื่อที่จะมาจัดเครื่องให้จะได้เอาไว้สำหรับการเล่น เอาไว้สำหรับการทำช่องอะไรพวกนี้เพิ่มเติมด้วยนะ ก็เรียกว่าน่ารักมากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้โลนิวเนี่ย เราคงไม่ได้เห็นเวอร์ชันนี้ของ ARMdotexe นะครับ อ่า ตัว Action Action โอเคละ Action ตัวนี้เดี๋ยว save save แล้วก็เดี๋ยวปรับหน้าปกช่องสักหน่อย ปั๊บ แล้วก็ อ่า อันนี้ save as พี เอส ดี ออกไปด้านนอก ในเกมซีรีส์ เรียกว่าโครง โครง โครงล่าง อ่ะ ใช้คำว่าตัวอย่างก็แล้วกัน example ใช้คำแบบแปลกๆอยู่ละ save ไหนดูซิ ไปกดแล้ว อันนี้มันโหลดออกมาเป็น พี เอส ดี ไหมเนี่ย เฮ้ย ก็โหลดเป็น พี เอส ดี นี่ แต่โชว์ดันไม่โชว์เป็นไฟล์ พี เอส ดี ซะงั้นนะ ยังไงวะเนี่ย example อ่ะ export อีกทีแล้วกัน save as อีกที เป็นภาพโอเคครับผม น้องด้าขอให้สนุกนะครับ เอาแบบว่าไม่ต้องเจอเกมตึงมากๆนะ พรุ่งนี้ต้องทำการบ้าน <laughs> เปิดเรียนแล้ว เปิดเรียนแล้วเจอกันบ้านหนักเลยนะ สู้ๆนะครับน้องด้า ขอให้งานการบ้านไม่ดูเดือดมากนะ ในวันต่อไปนะครับ จะได้มีเวลาว่าง มีเวลาพักผ่อนเยอะๆนะครับร้อยหกสิบ อารีนา โอเค เปลี่ยนคำตรงนี้ เปลี่ยนแล้ว ที่เหลือ